เกิดวันเสาร์นะคะคสิ่งที่อยากให้ระวังเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ะะญาติผู้ใหญะะ่ญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนที่ผมประมาณปะบ่าไม่ใช่คนผมยาวนะคะอายุก็คือ60เป็นต้นไปนั่นแหละหรือว่า เป็นคนอ้วบนิดนึงก็อยากให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องหาหมอทานยาประจำนะคะแต่ถ้าเขาไม่ยอมหาหมอต้องรีบพาไปนะเพราะไม่งั้นถึงเวลาคุณจะเสียเงินเยอะกว่าเดิมคอเลเตอออะไรก็ต้องเพราะว่าถึงเวลาเป็นเป็นหนักเลยนะคะต้องรีบไปหาก่อนครับผมนะคะเรื่องต่อมาเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับการไหว้สารพภูมิบางทีคนวันเสาร์เนี่ยอาจจะเป็นคนนอบน้อมเกินไปหรือเปล่าสารล้างก็กังวลาเหรอไหว้ไว้ก่อน ไหว้ไม่ได้เหรอไม่อยากให้ไหว้ศาลหลักนะคะห้ามไหว้เลยนะศาลศาลพาระภูมิที่ล้างาอยูห่หรือว่าเป็นที่ที่แบบว่าศาลหักแล้วเขา,เาไปวางกองห้ามานะคะห้ามามีเกณฑ์จะได้ของติดมาจากการไปไหว้เจ้าที่ <S 2> <S 2> <S 2> ไหวเฉพาะ ศาลที่มีคนไหว้เห็นว่ามีร่องรอยการปักทูปเห็นว่าของยังอยู่ดีมีครบอันนี้ค่อยไหว้ต่อมานะคะคในเรื่องของการงานนะค,ะค,คนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้คือเวลาทํางานก็คือตัวอยู่ตรงเนี้ยแต่ใจาอาจจะแบบกลับบ้านไปแล้วหรืออาจจะไปนูน่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดึงสติกลับมาเพราะว่าความผิดพลาดในงานมันอาจจะสูงขึ้นส่วนเรื่องของโชคลาภค,คนเกิดวันเสาร์จะได้โชคลาภจาก ยานพาหนะยานพาหนะเลขรถเลขอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็เรื่องของความรักความรักความรัก<ช>คนเกิดวันเสาร์ถ้ามีอยู่ถือว่าดียังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับถ้ากําลังคบคนนั้นถือว่าใช่อ่าแต่ถ้ายังไม่มีช่วงนี้ใจเย็น ใจเย็นเย <ông S 1> ็นองที่อยากให้ไปขอครับสําหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยากให้ไปขอหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธรครับ,รบผมแช่เชิมเชาครับผมแช่เชิมเชาค่ะแช่เชิเชาครับผม <c oughs> อ่ะอันนี้สําหรับคนที่เกิดวันศัต